จอดไม่ดีบนรถ
ลองดู <laughs> อ่า ดูทีมสร้างครับ
แล้วไหน
ตัวนี้ไม่ได้เป็นเกียร์หนึ่งสองสามสี่ ฟังเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ฟังนั่นเดินหน้าถอยหลัง สุดไป มันอยู่เกียร์ใดฟังเนี่ย นี่เกียร์สี่ สาม สองหนึ่ง เดินหน้าถอยหลัง ดึงมาหายของเดินหน้าถอยหลังเลยซื้ออันนี้เดินหน้า เจ้ยไปใช้ เขานี่เตะ เออ ไปจะเลี้ยวแห้ง ทีมงานผมครับตีโค้งตีโค้ง ตีโค้งออกไป อ่า เบิ้งลูกเบิ้งหลานมานำ ไม่เลียนล่วงห่างทางเลย ยกขึ้นยกขึ้น ระวังสายไฟ อย่าเลี้ยวแห้ง ไป เบิ้งลูกเบิ้งหลานมานำ ขึ้นล้อไปเลย ไปเลยเหยียบเข้าไปเลย เออทำนี่ละ เบิ้งรถคันนี้ควนออกดาครับ <laughs> อันนี้ละ อ๋อ เอาแม่นางตัวอะ อาจารย์ฟุก แม่นางล่ะแม่นางล่ะ รถจะว่างแต่แม่
เนี่ยว่างตัวละ
ว่างฟังเดียว
ฮะ
ว่างฟังเดียว
ว่าหัน
ระวังขีบมันหักได้เจ้าเฮ็ดเธอเทียบได้ เอาไว้ท่านี่ล่ะ
เอา ว่าจำอีกแล้วว่าจำอีกแล้ว
เอา อันนี้มันคือหมุนยังสิ
อันไหน
ไอ้ใบพัดลมมันเกียร์ว่างมันอยู่อยู่ฟังพุ่น เดินหน้าถอยหลังอยู่ฟังพุ่นแล่นซ่า เร็วสิอยู่ฟังพุ่น
อืม
อันนี้หนึ่งสองสามสี่คืออัตราทดนั่นเสีย
โอ้ เนี่ยบ่เคยมีรถเว้ย ธรรมดาละเออถ้าเป็นรถไถอันนี้ทำพวกที่สูงพวกอันนี้ธรรมดาก็ค่อยว่าทำอยู่ นี่รถชีพเนาะ
เป็นไงเป็นไงความรู้สึก
ความรู้สึกก็ใช้ได้อยู่ ดีแล้วที่เฮ็ดเป็น เที่ยแรกครั้งแรกในชีวิต
ไปไปลุยกันต่อถุงเข้าไปใส่ครับคุณยาย
พุ่นญี่ปุ่นลูกหลานที่เอาให้นี่ก้อนแม่นบ่
ให้ใดที่มันง่ายๆแหละ
ง่ายเหมือนทุกอันละลูกแหงเพิ่นแล้ว
ครับผมเอาลงให้นี่ก่อนก็ได้
ลาเกี่ยวเป็นไรติลูก
ครับเป็นไรครับผม
ไล่ไล่จังไดลูก
ห้าร้อยห้าสิบครับ
อ๋อเพราะว่าอยู่นี่มันมีเส้นสองไร่กับสามงาน
อ๋อได้ครับผม
เออเพราะเพราะว่าเสียมีดเพิ่นละเพิ่นผู้แทก
ครับครับได้ครับ
ค่ะ สิได้พอสิบกว่าถุงบ่
โอ้ย เบิดนี่แม่นบ่นี่สิบกว่าถุง
ครับนี่แหละครับ
ไม่
น้องนกกินของย่ายไปยังผุดกินกินหมดเรา
โอ้ เป็นกลางหลายแล้วเนาะ
ว้ายให้นั่นนะคะยังไงมันกิน
เป็นไห้ได้นกนี่เป็นไห้ได้พูดนะ
ยายก็ยังยายบ่ไรจักเทีย้เนี่ย
โอ ย บุฟเฟ่นกมันมายาย
ครับ
ปล่อย
แม่นรถบ่ครับ
นั่นละ
ปล่อยกินตามอัธยาศัย
แต่ว่ามันใจก็แทกบางอีกแต่ว่าถ้าแกมีคนแทกว่าอันสองไรกับสามงานละ
ครับครับครับ ไม่อยากดอกแม่งอันนั้น
อืม
พูดนะบ้ากำคึกมือเลยว่านก
ว้ายมันมาย่านนี่แม่ลูกละ
โอ้ ไอ้ทางลงมันจะใส่ครับผม เพิ่นลงใส่กูเทีย
พันล่องนี่ละสุเทีย
เฮ้ยไอ้ไปสำรวจบ้างดู หาหูหนูหูปูดู
เดี๋ยวกูหาหมูแช่ปากกูก่อนปากกูสิตาย
โอ้ยให้มันตายรถเป็นยัง
นั่นสายด้วยนั่นไปแซ่รถนี่ ที่ว่าถือไปนั่น
เจ้าปล่อยไว้ที่ล่ะย้ำนั่งค่อยไปจับเอา
บ้ามันก็สร้างว่าไว้ปาก
ชื่อนี่บ่ครับพันลงนี่บ่
นี่พันล่องมองนี่แหละลูก
ใช่ครับ บ่มีต่อตัว
บ่บ่มี บ่บ่มีนี่ละมองพันลง นี่ละ
อืม ได้ครับผม
ได้บ่
มันมีทางข้ามไปพุ่นบ่ หรือว่าขึ้นนั่นไปลงไหม
เพิ่นขึ้นหันเพิ่นลงมองยังซี่ละลูกหลาน
โอ้ได้ได้ครับ
เพิ่นถอยลงของจังซี่
แต่ว่าบ่มีต่อ
นี่เด้หมองของเพิ่น นี่เด้
แค่อยากสูงอยู่บ่มีต่อดอก
ครับครับ ไปโอเคครับผม กดไลค์เอาไปนะครับ คลิปหน้าพอกันไหม คลิปนี้ก็ไม่ยังไรนะครับ ย้ายรถมาแล้วก็ แปลงที่สองครับ งานเซ้ยใช่กันนะครับผม เพิ่นอยู่ใกล้กันก็เลยยับมาเกี่ยวเพิ่นจะเข้านะครับ
I'm walking alone, the streets are empty.